สวัสดี
จ้ะ มาสมัครงานเหรอ
จะให้ฉันมากินขี้หรือไงฮะ พูดแปลกๆนะ
เธอมาสมัครงาน แทนที่จะพูดดีๆหน่อย ฉันไม่ให้สมัครแล้วนะ
แล้วเธอเป็นใครฮะ หล่อนเป็นใคร ดูดิ ดูแต่งตัวซะสิแบบ ฉันคิดว่า เอิ่ม ขอทาน
ฉันคือบอสนะ เจ้าของบริษัทนี้เอง
หืม อีตอแหล
ฉันไม่ได้ตอแหลนะ แกแหละตอแหลค่ะ ฉันเป็นถึงกับ เจ้าของบริษัทเลยนะ
ทำไมต้องตอแหลด้วยฮะ เนี่ยดูก็รู้แล้วว่าตอแหล แหมตอแหลเก่งจังเลยนะหล่อนน่ะ
เออ
เนี่ยหล่อนอย่าพูดนะ อานี่ อานี่
อืม โอ้โห แกเนี่ย ช่างมากจริงๆอ่ะโอเค เดี๋ยวฉันเซ็นเอกสารเนาะ อ่าอ่าเดี๋ยวฉันเซ็น ได้ละ อ่ะ อ่ะ
แค่นี้ แล้วที่ของที่ของฉันอยู่ไหน
นี่จ้ะ โอเค ในนี้มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทเก็บไว้ให้พนักงานคนอื่นดีกว่าไอเนี้ยนิสัยไม่ดีหืมเยอะเชียวฟังไว้ก่อนแล้วกัน แอบไว้ก่อนแล้วกัน อืม ให้ทำงานต่อแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วพนักงานใหม่
เฮ้ย เงินในนั้นมีตั้งหนึ่งล้านบาทเลยเหรอ ต้องหลอกแล้ว มีคนมาเรียกคุณ นะคะ คนนั้นนะคะเขามาเขามาโวยวายใหญ่เลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เขาออกไปดูก่อนได้เลยนะคะ
โอเคโอเค โอ๊ยไหนแล้วเนี่ยเขายังไม่เรียกเราเลย หรือมันจะหลอกแล้วเนี่ย
ได้โอกาสแล้ว อยู่ไหนนะ เห็นได้ยินว่าอยู่ในกระเป๋านี่นะ แล้วจะอยู่ในนี้ เฮ้ยใกล้มาแล้วเหรอเนี่ย นี่สินะ เงินทั้งนั้นเลย
โอ๊ยเนี่ยไหนกระเป๋าไปดูเงินหน่อยแล้วกัน ฮะเงินหายเดี๋ยวคุณนะหายไปไหนแล้วฮะ เฮ้ยหืมไม่ได้การแล้วทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยฉันอาจจะลืมเขาแถวนี้ก็ได้
เฮ้ย หน้าที่ชีวิตกู
นี่มันกระเป๋า
โอ้รวยแล้วนี่รวยแล้วเนี่ย อืม นี่รู้สึกเฮ้ย ถ้า
หืม
หยุด หืม
เอานี่นะ
ของฉันนี่มันเงินฉัน
ไม่ มันเงินบริษัทเรานะเอามันนี่
ไม่
หืม
ไอ้สวัสดีกัน
ไป หืม
มันเงินฉัน เอาเงินฉันแบบนี้เลยนะ นี่ไม่ใช่เงินเธอ เธอมันนางตอแหล
อยากได้ก็ เฮ้ยเงินไม่มีเลยสักบาทนี่
ใครจะไปโง่ ใส่เงินไว้ในนี้แหละ นี่ก็กระเป๋าเปล่า เอาไปว่าเราขโมยแล้ว
ฉันรู้แล้วไปดูกล้องวงจรปิดดีกว่า โอ๊ย นี่ไงเจอเหตุผลแล้ว หือไปดูตังก่อนละกันอยู่อีกไหม เอากระเป๋าด้วยเดี๋ยวไปใส่ นี่ไงโอ้โหเต็มไปหมดเลยอืมอืม อืมเกกล้านะ อืมกระเป๋าอืมได้เต็มละ มันไม่เห็นหรอก อืม
เธอก็รู้แล้วนี่ กันฉันเปล่าดีกว่า เอาเงินไปดีกว่า
อะไรละเนี่ย
ดีนะที่ฉันซ่อนเงินเอาไว้ในนี้ ฮะหายไปเลย เป็นไปได้ไง ฉันใส่ไว้ในนี้ น้อย แกเอาไปใช่ไหมฮะ แกไม่รู้ไงว่าเงินฉัน
เอ้ย มาแล้วนี่ นี่มันเงินฉันนะ ของบริษัท
บอกว่าเงินฉันไงเอาเก็บมา เอาเงินฉันคืนมา
อืมเฮ้ย
หยุดหยุดเนี่ย ฮะ เฮ้ย